สวัสดีนะคะวันนี้เราจะมาปล่อยสกุชี่แล้วก็จะมีสกุชี่ที่รับเทรดด้วยนะคะ แล้วก็ขายด้วยนะ ก็ ID ไลน์ตามนี้เลยค่ะ PHOO123V3 นะคะ รับโอนนะคะ รับโอนรทบ30 EMS 50 นะคะ ก็ชิ้นแรกจะเป็นชิ้นนี้เลยนะคะ ทักมาถามตำหนินะคะ ชิ้นนี้ก็ตำหนิเยอะ แล้วเราก็รับมาแพงด้วยนะคะ ชิ้นนี้25เอ้ย ขออภัยนะคะ พูดผิดเป็น 250 นะคะ 250 นะคะ พร้อมโอนลดเหลือ 190 บาทนะคะ มีถุงซองแบบนี้ให้นะคะ ก็จะมาดูสกุชี่ที่เซลล์เลยค่ะ ชิ้นแรกชิ้นนี้นะคะ 25เอ้ย ชิ้นนี้ 30 30 20 20 ชิ้นนี้ 10 บาท ชิ้นนี้ 25นุ่มสโลไม่มีตำหนิ ชิ้นนี้ 20 ชิ้นนี้ 15 บาท สโลนะคะ แต่เราจับไม่ถนัดนะ ต่อไปก็ชิ้นนี้นะคะ แป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ มี2ชิ้นเป็นซาลาเปากุเดฮามะนะคะ 20 บาทนะ ชิ้นนี้ 20 ค่ะ ถ้าซื้อ 20 บาท 4 ชิ้นนะคะ 4 ชิ้นเหลือ 70 บาทนะคะ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะคะ ถ้าแอด ID ไลน์ไม่ได้ให้ทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ